Hi babe. Um เราก็ไม่ได้ไลฟ์กันมานานมากมากมาก Hi Josh. Hi everyone. Hi. Um อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ วันนี้ชิปก็ได้ปล่อยรูปไปเพราะว่าชิปเนี่ยจะปล่อยเพลงนะคะ ที่ชื่อว่าคู่ชิปนะคะทุกคน ซึ่งฉันตื่นเต้นมากมากกับเพลงนี้นะคะ ก็ยังไงก็ต้องฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเพลงที่แบบน่ารักน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เอ่อวันที่จะ release นะคะ เป็นวันที่ แปด นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะปล่อย teaser แรกออกมานะคะ ซึ่งฉันก็ตื่นเต้น <laughs> เธอฉันอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลย Okay, for the English speaking fans, I will be releasing my own single on the eighth of February, but the teaser will be out tomorrow, which I can't tell you how excited I am for this music. It's called คู่ชิป So, yeah, talk to me. ขอเป็นพระเอก เอ็ม วี ได้เลยเพื่อน <laughs> แต่พระเอก เอ็ม วี มีแล้วยูจะมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ก็ได้ไม่ติด ร้องเพลงกี่ปีแล้วครับ ก็ร้องไปเรื่อยๆค่ะ ชอบฟังเพลงแล้วก็จริงๆแล้วปีจริงๆแล้วปีนี้ไม่ได้ไม่ได้จะมีแค่เพลงเดียวนะคะ ชิปก็ยังมีเพลงประกอบละครด้วย แล้วก็ถ้า feedback ดีก็อาจจะมีเพลงใหม่ๆให้ทุกคนได้ฟังกันเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเรามาดูเพลงนี้ก่อน ซึ่งเป็นเพลงแรกของชิปเลยก็ฝากทุกคน support ด้วยนะคะก็ยังมีแบบละครที่จะ on สองเรื่องนะคะ ก็คือบุหลันมันตาแล้วก็ Hang Out นะคะ บุหลันมันตาทางช่องแปด ส่วน Hang Out นะคะ ทางช่องโมโนค่ะ ฟังตอนร้องข้ามกำแพง ใช่ค่ะ ก็ลองให้ฟังเริ่มร้องให้ฟังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเพลงเราจะ release วันที่แปด ถ้าเกิดว่าเราร้องให้ฟังก่อนมันจะเป็นการ spoil แต่ว่ารออีกนิดนึงพรุ่งนี้ก็จะได้เห็น teaser แล้วค่ะเธอฉันยังตื่นเต้นอยู่เลย Support ขอบคุณทุกคนที่ support นะคะ สัญญา หนึ่งขิม แล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ มือที่สามของ Club Friday ก็ไปติดตามได้นะคะ ก็คือ on on ไปหมดแหละ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ชิปค่อนข้างพลิก character ไปเลย <sighs> มีอะไรจะถามกันไหมคะ อยากจะพูดอีกรอบนึงนะคะ ว่าพรุ่งนี้ teaser teaser ของ เอ็ม วี คู่ชิปนะคะ จะออกเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ ทางช่อง Road Runner นะคะ เดี๋ยวชิปจะพรุ่งนี้พอ teaser ออกแล้ว เดี๋ยวชิปจะแปะลิงก์ให้ทุกคนเข้าไปดูนะคะ แล้วเรามาดูกัน หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วแหละว่าพระเอก เอ็ม วี คือใคร แต่ว่าใครที่ยังไม่รู้ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะ cute ๆแค่ไหน ดูขอบคุณค่ะ ผมชอบดูละครคนละขอบฟ้า อ๋อ แล้วละครคนละขอบฟ้านะคะ ก็จะมี rerun ด้วยตอนแปดโมงครึ่งนะคะ ตอนเช้าแปดโมงครึ่ง น่าจะเริ่มวันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ แต่ว่าเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะคะ <laughs> รอฟังเพลง ใช่ ฉันอยากให้พวกเธอทุกคนได้ฟังเพลงของฉัน เพราะเพลงของฉันมันน่ารักมาก แล้วมันก็จะมี part ที่ฉันได้เขียนเองด้วย ฉันขอให้เธอทุกคนชอบ Hi Hi everyone. Okay, should we be speaking English from now? ชอบตีหลวงที่สุด move ไม่ได้เลย Thank you ขอบคุณค่ะ ถ้า move ไม่ได้ก็อย่าลืมดู เอ็ม วี คู่ชิปด้วยนะคะ เพราะว่ามีอะไรให้ดูด้วยค่ะ แค่ชิปมา spoil ก็เขินรอแล้ว จริงมันน่ารักนะคะ ทุกคน แล้วเพลงก็น่ารักมาก คือแบบ แล้วก็จะมีท่าเต้นให้ทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าชิปเล่น TikTok ใช่ไหม แล้วก็มีท่าเต้นสำหรับ TikTok ให้ทุกคนได้เต้นด้วย ก็อย่าลืมเต้นกันด้วยนะคะ เดี๋ยว spoil ท่าเต้นปะ มีท่าเต้นอันนี้ ให้ไปฝึกทำอันนี้ไว้นะ เพราะนี่คือหัวใจของฉัน ไปฝึกทำไว้เลย ฝึกทำไว้เลย ชื่อคนเดิม ชื่อคนเดิมกลับมาแล้ว ชื่อคนเดิม ชิปปี้คนนี้คนเดิม Oh hey Sean. Oh my god, how are you? <laughs> Since so long.
เมื่อไหร่จะเปิดหน้าแฟนเหรอคะ อืมอยากเห็นหน้าเหรอคะ <laughs> You น่ารักที่สุด thank you อ๋อ เราต้องบอกว่า เอ็ม วี นี้นะคะ ไม่ใช่ เอ็ม วี นี้สิ เพลงที่เราทำมานี้นะคะ ก็มีพี่ๆ Playground มีพี่ๆ Yesterday แล้วก็พี่เอจิรกรนะคะ ที่คอยช่วยเรานะคะ แล้วก็ทำกับทาง Road Runner นะคะ ซึ่งจะบอกว่าตอนถ่าย เอ็ม วี ก็คือสนุกมาก ชิลมาก เหมือนไม่ได้ทำงานเลย เหมือนไปเที่ยวกับเพื่อน เพราะว่าเรากันเราไปถ่ายกันที่เขาหลักนะคะ ซึ่งชิล happy แล้วเพลงก็น่ารัก เอ็ม วี ก็น่ารัก แล้วฉันก็น่ารักด้วย Yes, when you did a cover of Say Yes, it was so good. I listen. Thank you. Actually, I have more cover coming soon as well. But since I've been working a lot, I wasn't really active on YouTube, but I'll try harder to be active on YouTube for two thousand twenty-three. So this year is a busy year, and I hope that this year will be a great year for me and for us all. เอ็ม วี มีเปิดตัวคู่ชีวิตจริงๆของพี่ชิปแน่เลย <gasps> ไม่สปอยนะคะ Can you speak English? Yes, I am speaking English right now. Want some spoiler of the song? I'll just do a hmm. That's it. That's all I'm gonna do. Thank you, Charlotte. Miss you. พวกเธอ พวกเธอสนใจแฟนฉันเหรอ Hello, Bawan. ทำไมทุกคนสนใจแต่แฟนเราอะ เธอสนใจแฟนเราเธอไปฟังเพลงคู่ชิปที่ออกวันที่แปดก่อนนะ แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยากเปิดเราเปิดให้เธอดูเอง I'm already excited to watch the music tomorrow. Tomorrow is not the actual official music video, but it will be just a teaser, like twenty, thirty seconds. But <sighs> yeah. Are you making new drama with people? Nope, unfortunately, unfortunately, no. But we still keep in touch. Hi, Indonesia fans. Hello, hello, hello.
I'm currently shooting two series right now. One is called Hangout and one is called Bulat Mantra. So I think two of these will be on air by this year. Yeah, it is. วันนี้ฝุ่นเยอะไหมคะ เยอะสิคะ เยอะทุกวันเลย Oh, hi from Bali. You speak English fluently. Do you go to international school? Yes, I did go to the Regent School. Hangout จะได้ดูเดือนไหน คือยังถ่ายไม่เสร็จเลยนะคะ ก็อาจจะแบบกลางกลางปีหรือปลายปลายปีนะคะ ถ้าชิปก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ Love your recent Club Friday series. Thank you. Here for your new single นะคะ Thank you. It's on the eighth. Please, please watch it. ใครทำใครกันที่ทำให้แฮปปี้จังพวกเธอไง Marisha Kim, thank you. Is anyone here? Oh my god มันคอมเมนต์เยอะมากทุกคนไอพยายามอ่านอยู่นะ ขอโทษนะ แฟนพี่ชิปเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาตินะคะ สปอยเลอร์เป็นคนไทยค่ะ น้องชิปกลับไทยยัง กลับมานานแล้วค่ะ แต่ว่าชิปแบบโพสต์รูป delay เพราะว่าอยู่นู่นชิปไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เลยค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาสักพักแล้วค่ะ เกือบจะเดือนหนึ่งแล้วค่ะ Thank you, you guys. วันนี้เมื่อหกปีที่แล้วได้เจอชิปที่ไหนคะ โอ้หกปีนานมากอะ I am Thai. Yes, I am Thai Chinese. Even though I don't look so Chinese, but I am. Okay, so now there's a lot of English comments. พี่หวานคิดถึงมากเลยอะ ไม่เจอเลยอะ ฉันเห็นเธอใส่ปีกเดินด้วยนะ <laughs> Can you show one of your cat? Of course, but they're not here. Where are they? Winter! Summer! Snowy! Spring! Rainy! Cloudy! Anyone? They're, they're shy.
Are you currently preparing for the... Yes, I am currently shooting my new series. Two of them. เห็นชิมีความสุขที่ครับขอบคุณค่ะ ทำไมลิ้นชิแบบพันกันขนาดเนี้ย Hello to all my Filipinos fans. Beautiful people. Where are you ชอบชิปปี้คนข้างรักมาก ใช่ ฉันข้างรัก ฉันรักเขา ได้ใช่ ว่าอะไร อากาศเป็นยังไงบ้างคะ โอเคค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะเพราะเปิดแอร์ นอนไม่หลับมาสามเดือน คุณพี่กินยานอนหลับไหมคะ ชอบพี่ชิปปี้เล่นกับพี่หยินมากเลยค่ะไอเต้าหยินหนอ เต้าเด็กดื้อ Um, please say Mahal kita Philippines. Mahal kita. I I can't wait to go dive in Philippines though. They're so good. Not having. พี่ชิปปี้เคยทำ bubble ก่อนร้องเพลงไหมครับ จริงๆก็แบบไม่ค่อยเรียนร้องเพลงเลยแต่ว่า ก็มีแบบฝึกนิดนึงก่อนที่จะร้องแต่พอร้องไปเรื่อยๆมันก็คือเหมือนการวอร์มเสียงเบาๆ Sing When you come wait what I'm sorry guys I'm just reading the comments. ใช่ค่ะ ช่วงนี้ พี เอ็ม เยอะมากทุกคนแบบคอแบบมีตื่นมามีเสมหะทุกวันเลย แล้วก็เราก็รู้สึกว่าฉันฉันไม่สบายแต่ฉันไม่ได้ไม่สบายแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ พี เอ็ม ไม่ได้เป็นชิปแค่คนเดียวคือหลายๆคนก็แบบจมูกจมูกตันคอแบบมีเสมหะอะไรเงี้ยทุกคนใส่หน้ากากด้วยนะคะ ตอนนี้คือแบบ กลัว พี เอ็ม มากกว่าโควิดอีกเอาจริง พี่ชิปปี้ show some of your cats please. พี่ใหม่ พี่ใหม่ ขอแมวตัวหนึ่งได้ไหมคะ ฉันใช้ คนอื่นหยิบแมว อยากดูละครชิปปี้คู่กับเพื่อนคณินอาจจะต้องไปดู rerun ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ชิปก็ถ่ายละครอยู่สองเรื่อง เอ้ย มีเด็กมีเด็กมาแล้วอะ Hello, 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 this is Snowy. Hello, Snowy, hello, say hi. Hi, kid. Hello, hello. Oh.
Snowy, one second. Oh, you didn't, you didn't like it. This is my my youngest son. Anoi, smile. Snowy, smile, smile, smile. <laughs> Okay, it's gone now. เอาแบบสาระเธอฉันไม่มีสาระ โอเค สาระก็คืออย่าลืมติดตาม teaser เอ็ม วี คู่ชิปพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็แล้วก็ um, official เอ็ม วี วันที่ แปด นะคะ ซึ่งฉันตั้งใจทำเพลงนี้มากเลยฝากทุกคนติดตามด้วยนะ Please do a fan meeting in Philippines. That's one of my goals, though. I really want to. Please do, please do a fan meeting. Oh my god, there's actually so much Filipino fans. So many of them. So many of you guys. When you upload your YouTube channel again? Actually, for my YouTube channel, I have my Europe trip vlog, but I haven't done editing them yet, so I have to get them edited first. But I hope you guys stay tuned because I'm really busy. คลิป YouTube นะคะ จริงๆฉันมีคลิปที่ไปยุโรปนะคะ แต่ว่ายังตัดไม่เสร็จเพราะชิปตัดเองแล้วก็แล้วก็ยังไม่มีเวลาตัดเสร็จเลยค่ะ มันจะมีแมวเล่นผ้าม่าน มันจะมีสาม episode นะคะ ซึ่งเราไปสามประเทศ ก็เลยจะมีหนึ่งที่อัมสเตอร์ดัมสองที่เบลเยียมสามที่ฝรั่งเศสค่ะ แต่ว่ายังไม่เสร็จฝากทุกคนรอนะคะ YouTube Channel ของชิปก็คือ Sirin S Sirin เหมือนชื่อ ไอ จี เลยค่ะ ก็ฝากไป subscribe กันก่อนก็ได้นะคะ <laughs> ทำคลิปลงบ่อยๆ I know I'm sorry ก็อยากจะลงบ่อยขึ้นอยู่นะงานดูละคร Hello พี่เอม <laughs> Hi. Hi Arisa. Hi babe. Kitchen. Okay. All right, so let's go back to why we're here to the live is because I'm making my first single is coming soon in four days, and my teaser is coming tomorrow, so don't forget to watch it. Um, it will be posted on the YouTube channel of Roadrunner Entertainment. And yeah, I'm excited. I hope you guys excited too because this is my actual first single ever that's not like a O S T, you know. ใช้อะไรอ่ะหน้าใส ใช้ไฟวงกลม แล้วก็เดี๋ยวอะถ้าอยากรู้เดี๋ยวทำ skin care routine มาให้ดูใน YouTube นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ เธอ ฉันเป็นคนไร้สาระจะให้พูดอะไรมีสาระมันก็ยากหน่อยอะนะ I'm really looking forward to being single. No, no, no. I'm I'm not going single. My single, my song is coming out. Okay? I'm not single. Thank you. <laughs> I don't want to be single. Come on. <laughs> ไร้สาระก็ได้ โอเคงั้นฉันจะเป็นตัวเองแล้วนะเพื่อนๆเราจะพูดถึงเรื่องอะไรดีทุกคนขอแบบขอ subject มาหน่อยได้ปะบางคนก็อาจจะคิดว่าแบบนี่มันพูดอะไรวะไม่รู้เรื่องชิปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชิปพูดอะไร A boyfriend reveal? He didn't want to be revealed. แฟนอยากให้พูดเรื่องแฟน โอเค แฟนฉันดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า ถ้าดูไลฟ์ไม่ต้องพิมพ์อะไรมานะเดี๋ยวเขารู้ว่าเธอเป็นใคร รีวิวแฟนเหรอ แฟนฉันเป็นคนน่ารัก แฟนฉันเป็นคน nice แฟนฉันเป็นคนตามใจ แฟนฉันเป็นคนไทย ฮัลโหล คุณใหม่รัชดาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตก